ถ้าบังเอิญอยู่ๆมีคนโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของคุณ โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนโอนมา แล้วอยู่ๆก็มีคนโทรมาหาคุณว่าเขาโอนเงินผิดเข้าไปที่บัญชีของคุณ คุณควรทำยังไงดีครับ ผมมีข้อแนะนำอย่างนี้นะครับ ในลักษณะดังกล่าวนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นการโอนเงินผิดบัญชี แต่คุณต้องมีการตรวจสอบก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจเป็นมิจฉาชีพ โอนเงินเข้ามา หรือใช้บัญชีของคุณเป็นทางผ่านในการทำธุรกรรมผิดกฎหมายผ่านบัญชีคุณ อันนี้ต้องระวังครับ เพราะฉะนั้นหากมีเหตุการณ์ใครก็ตามโอนเงินผิดบัญชี ขอให้คุณไปแจ้งความและไปที่ธนาคารของคุณเพื่อตรวจสอบและยืนยันความบริสุทธิ์นะครับ อย่าเพิ่งรีบทำการโอนเงินคืนเจ้าของบัญชีที่เขาอ้างว่าเขาโอนเงินมาผิดครับ ด้วยความรักและห่วงใยจากผม อาจารย์ช้างมือปราบ คอลเซ็นเตอร์ ชอบกดหัวใจใช่กดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์และก็ติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ